สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะในวันที่ แปด นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดเลยนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ดีๆ แล้วก็แม่นยำด้วยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ ขอสามใบให้คนวันอาทิตย์นะ ในวันที่แปดนี้นะคะ แปด สิงหาคมนะคะ ท่านใดที่แบบว่าดูถึงท้ายคลิปมาเราจะมีแก้เคล็ดให้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้เรามองแล้วแบบว่าเออไพ่ออกไม่ค่อยดีเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูกันให้ถึงท้ายคลิปนะนะคะ สามใบให้คนวันอาทิตย์นะคะวันที่แปดนี้นะ อ่า ใบแรกออกมาเป็น อัศวินถือเหรียญนะคะ อ่า ใบที่สองออกมาเป็น The Moon นะคะ แล้วก็ใบที่สามออกมาเป็น Justice นะคะ เขาบอกว่าคนวันอาทิตย์มีใครไปขอเครดิตไว้ไหมนะคะ มีใครไปขอกู้เงินหรือว่ารอเงินจากตรงไหนอยู่หรือเปล่านะคะ บางท่านอาจจะได้มาแล้วนะคะ แต่บางท่านยังไม่ได้ก็คือต้องใช้เวลารอหน่อยนะนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าอ่าอาจจะมีเรื่องของความกังวลระดับสิบนะคะ เรากังวลเกินเบอร์เลยนะคะ ดิฉันมองแนวโน้มว่าจะได้นะนะคะ แต่ว่าบางทีนี้ว่าไพ่ Judgment ออกมาอย่างเงี้ยนะ เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของบุญเก่ากรรมเก่าด้วยนะคะนะ ถ้าใครที่ผ่านมาทำดีมาตลอดก็คือทำดีได้ดีนั่นเองก็จะได้รับผลตอบแทนที่เป็นความสมหวังนะคะ แต่ว่าท่านใดเนี่ยที่แบบว่าทำไม่ดีเนี่ยเหมือนกับกรรมเขายังตามอยู่นะนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงนี้นะคะนะเป็นไปได้นะคะ หรือไม่เขาก็บอกว่า ผลมันกำลังจะออกมาแล้วค่ะ สิ่งที่คุณอยากรู้จะได้รู้เร็วๆนี้นะคะ ในวันที่อ่าวันที่แปดนี้แหละนะ น่าจะรู้นะคะ น่าจะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณรอคอยคำตอบอยู่นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นได้นะคะนะอ่าหรือบางอีกในกรณีหนึ่งบางท่านก็บอกว่าเพิ่งได้ลาภได้โชคมานะคะ หรือว่าเพิ่งจะทำลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเกี่ยวกับเครดิตหรือว่าอะไรเงี้ยไปสำเร็จไปแล้วล่ะนะนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้มีความกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบางอย่างที่อยากรู้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของอ่าโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่ตัวเองเป็นหรือว่าไปตรวจโรคมานะคะบอกว่าผลมันจะออกวันที่แปดนี้นะคะ เช่นกันค่ะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเช่นกันนะประมาณนี้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันอาทิตย์หนึ่งใบนะคะ อ่าเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็เจริญงอกงามเติบโตนะคะ มันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะนะคะอ่าก็น่าจะเบาใจได้นะคะนะหรือว่าเขาก็บอกว่าเรื่องการงานเนี่ยจะเด่นนะคะนะจะดีนะคะ ประมาณนี้นะต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ขอสามใบนะคะ ใบแรกออกมาเป็น The Fool นะคะ ใบที่สองเป็นสิบไม้เท้านะคะ ใบที่สามเป็นเจ็ดไม้เท้าโหคนวันจันทร์เหนื่อยหน่อยนะวันที่แปดนะคะ วันที่แปดเหนื่อยหน่อยมีเรื่องของการเดินทางนะคะนะแล้วก็มีเรื่องของงานเยอะๆหนักๆนะคะแต่ว่าคุณทำได้ทำอ่าเรียกว่าอะไร คือสิบไม้รวบตึงอย่างนี้นะคะงานเยอะงานหนักนะคะแล้วก็มี challenge งานไม่ราบรื่นเท่าไหร่แต่ว่าคุณสามารถทำมันได้เป็นอย่างดีนะคะขอให้อดทนทำเพราะว่าทำสำเร็จอยู่แล้วนะนะคะเหนื่อยนิดนึงนะ อ่ะขอไพ่ทักพิเศษคนวันจันทร์ค่ะ อ่ามีเรื่องของคู่รักเข้ามานะคะ The Lover นะคะ The Lover นี่ก็คืออ่าน่าจะเป็นคนรักบริวารอาจจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์พบเนื้อคู่ต่างๆใดๆนะคะสำหรับสำหรับคนโสดนะแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้พบเนื้อคู่เนี่ยนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรกับอะไรบางอย่างนะคะมีการเซ็นสัญญานะคะหรือว่าอ่ามีการจดทะเบียนหุ้นส่วนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะร่วมหุ้นร่วมหุ้นร่วมทุนใดๆนะคะเกิดขึ้นเร็วๆนี้การริเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะคนวันจันทร์นะนะคะ ต่อไปไปต่อค่ะ ที่คนวันอังคารบ้างนะคะ คนวันอังคารสามใบนะคะมีไพ่สามเหรียญเข้ามานะคะ มี The Empress เข้ามานะคะ และสองถ้วยนะคะไพ่ดีนะนะคะสำหรับคนวันอังคารเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะได้พบกับ อ่าโชคลาภนะคะนะจากความสัมพันธ์หรือว่า มีมีอ่ามีซึ่งมีซึ่งการนำมาเพื่อโชคลาภนะคะใครจะนำมาให้อะไรอย่างเงี้ยคนที่คุณรู้จักหรือว่าลูกค้าหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่วกเวียนเข้ามาในชีวิตนะคะมาพบมาเจอมาหามาสู่นะคะมักนำโชคดีโชคลาภมาให้นะคะหรือว่าการเซ็นเอกสารสัญญาจะสำเร็จนะคะนะการว่าจ้างงานจะสำเร็จนะคะหรือว่าท่านที่ท่านใดที่ค้าขายนะคะลูกค้าจะเยอะนะคะหรือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะนะให้กำไรให้รายได้สร้างเม็ดเงินสร้างรายได้นั่นเองนะคะสำหรับอ่าราชินีเขาบอกว่าคุณยังกินดีอยู่ดีนะมีความสุขในมือถือคทานะคะก็คือยังอ่ากลุ่มเรื่องของงานได้เป็นอย่างดีนะคะนะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับพวกออร์แกนิกนะคะธัญพืช เลือกสวนไร่นานะคะอาหารเสริมที่เป็นธรรมชาติวีแกนอะไรอย่างเงี้ยนะคะดีให้ผลดีนะคะนะหรือว่าทำเกี่ยวกับแม่และเด็กก็ดีนะคะนะ อ่าแล้วก็ในส่วนของสองถ้วยนะคะถ้าหากว่า มีปัญหาเรื่องของการปวดท้องไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอารมณ์หงุดหงิดผิดปกติไบโพล่าพบแพทย์ด่วนนะคะแล้วคุณจะได้พบเจอหมอดียาดีนะหรือในหนึ่งคุณกำลังจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์หรือมิตรภาพดีๆนะมีการแลกถ้วยกันก็คือมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะให้ความจริงใจนะคะคบกันก็คบด้วยความจริงใจเจอกันก็คือ ถูกจริตกันนะคะคบหากันเป็นมิตรภาพที่ดีกัลยาณมิตรนะคะหรือว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบเจอคู่ของตัวเองนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันอังคารหนึ่งใบนะคะ โอ้ยมีเงินค่ะได้เงินโชคลาภเข้ามานะโป๊ะๆเลยปังๆเลยนะคะวันที่แปดนี้นะนะคะคนวันอังคารเฮงมากๆเลยค่ะ สำหรับอ่าคนวันถัดไปวันพุธนะสามใบค่ะ สี่เหรียญนะคะ หนึ่งดาบค่ะ และ ปภาคารนะคะ เขาบอกว่าในวันที่แปดนี้นะคะหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะแบบว่ารัดเข็มขัดเนาะนะคะใช้จ่ายอะไรเนี่ยฟุ่มเฟือยไม่ได้แล้วรู้ตัวเนาะนะคะหรือว่าอีกในหนึ่งก็คือคุณเนี่ยหลีกหนีจากความวุ่นวายไม่เข้าใกล้กลุ่มคนเยอะๆหรือว่าเมืองใหญ่นะคะหรือว่าไม่เข้าไปสัมมนากับคนเยอะๆประมาณนี้นะคะหลีกเลี่ยงนะประมาณนี้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะหรือบางท่านเริ่มกักตัวแล้วนะคะนะแล้วก็ในส่วนของอ่าดาบนะคะถือสวมมงกุฎอย่างนี้ก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวสถานการณ์มันก็จะคลี่คลายนะคะหายใจหายคอได้ดีมากขึ้นนะคะนะเดี๋ยวมันทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปทิศทางที่ดีแล้วนะคะอาจจะคลี่คลายในแบบว่าปุบปับฉับพลันด้วยนะคะนะสิ่งที่คุณแบบว่าตอนนี้คือ กระเม็ดกระแหม่ขยับเขยื้อนไม่ค่อยได้เนี่ยนะคะตึงเครียดอยู่ตอนนี้นะคะมันก็อาจจะแบบว่าคลี่คลายนะคะปุ๊บปั๊บขึ้นมาดีขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะนะนะคะหรือว่าอ่ากำลังจะแบบว่าตอนนี้เดินทางไปไหนไม่ได้เลยอยู่จังหวัดที่เขาแบบว่าสั่งมาว่าห้ามเดินทางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามันสติ๊กมากเลยเดินทางต้องมีใบนู่นใบนี่ใบนั่นอะไรเงี้ยมันอาจจะคลี่คลายว่าใบน้อยลงนะคะไปได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เนาะนะคะหรืออีกในหนึ่งให้ระวังเรื่องของอ่าความปุบปับฉับพลันใดๆที่ทำให้ตกอกตกใจได้หมดเลยนะคะอุบัติเหตุก็ได้นะนะคะต้องระวังนิดนึง ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันพุธหนึ่งใบค่ะ อ่าแต่มีเดอะซันเขาบอกดวงคุณแข็งไม่เป็นไรหรอกนะนะคะก็ขอให้มีสติแล้วกันทำอะไรด้วยสติสัมปชัญญะนะคะเพราะว่าคุณยังมีแสงสว่างเสมอนะนะคะดวงยังแข็งอยู่นะคะหรือว่าอีกในหนึ่งก็คือบุตรให้โชคนะคะบุตรให้ เรียกว่าให้คุณกับคุณนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัสนะ สามใบให้คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสได้ The World ใบแรกเลยนะคะ สวยๆเนาะ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ เด็กถือดาบนะเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะคะที่ผ่านมานะอาจจะมีเรื่องของ อ่าข่าวดีนะคะจากการตั้งครรภ์ก็ได้นะคุณผู้หญิงท่านใดอยากได้ลูกลองตรวจครรภ์ดูนะคะหรือว่ามาได้รับความอุดมสมบูรณ์ดีนะที่ผ่านมานะกินดีอยู่ดีสบายดีเทวดาอวยชัยให้พรทำอะไรก็สำเร็จนะคะนะหรือในวันที่แปดนี้แหละนะนะคะหรือว่ามีความเรียกว่าอะไรอ่ะข่าวจากทางไกลต่างประเทศก็ดีนะคะนะอ่าแล้วก็มีเรื่องของอ่าอัศวินถือไม้เท้าถือไม้เท้าเนี่ยเขาบอกว่าใครรอคอยงานอยู่นะคะ ลองดูอีเมลลองดูอะไรนะมันจะมีข่าวเรื่องงานเข้ามานะคะนะอาจจะมีคนส่งข่าวมาเรื่องงานนะคะหรือว่าสมัครงานไว้เนี่ยลองดูนะคะอาจจะเรียกสัมภาษณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะหรือว่าคุณอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นก็ได้นะคะอันนี้รวมถึงการเดินทาง ไปยังต่างประเทศก็ได้ด้วยนะคะถ้าไปได้นะคะนะเพราะว่าไพ่มันออกเป็นต่างประเทศเดินทางเดินทางนะนะคะแล้วก็ตรงนี้นะจะบอกว่า อ่าจะบอกว่า อ่าเด็กถือดาบเนี่ยนะคะก็คืออาจจะหมายถึงว่าคุณเดินทางก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงอีกนัยหนึ่งก็คือเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยอย่าทำตัวเป็นเด็กๆนะคะอย่าเอาแต่ใจอย่าอย่าอย่าดื้อรั้นฟังคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะเป็นผลดีกับคุณหรือว่าคุณอาจจะต้องไปพบเจอบริวารที่รูปมีลักษณะแบบนี้ก็ได้เดินทางไปต้องไปพบเจอเขานะคะก็ลองฟังเขาดูบางทีไพ่ใบนี้นะ Page of Swords เนี่ยเขาไม่ได้ร้ายเสมอไปนะบางทีเนี่ยเขาออกมาคู่กับไพ่ดีนะเขาอาจจะให้คุณคุณก็ได้นะคะคือถ้าลองฟังเขาดูเพราะเขาเป็นคนที่ทะเยอทะยานเป็นคนเก่งตั้งแต่เด็กนะเพราะว่าคนคนนี้จะห่างห่างจาก safe zone หรือว่า comfort zone นะคะเขาจะห่างห่างจากพ่อแม่หรือว่าคนที่ protect เขาหรือว่า area ของพื้นที่ของเขาแต่เขาจะออกไปเผชิญโลกนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีประสบการณ์นะคุณลองฟังเขาดูเขาอาจจะให้ไอเดียแล้วก็มันอาจจะเป็น good idea ก็ได้นะคะนะที่จะส่งเสริมคุณนะคะเพราะไพ่ข้างๆออกมาดีมากนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันพฤหัสหนึ่งใบ อ่าเจอกับ คิงเหรียญนะคะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ดินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่ามีผู้ใหญ่ที่ให้การ support คุณเนี่ยเขาเป็น back ที่มั่นคงมากๆนะคะทรัพย์สินเยอะมากๆเลยนะคะอาจจะมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะหรือว่าคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับลาภผลใดๆนะคะมรดกใดๆนะคะที่ดินอสังหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เปลี่ยนเป็นเงินได้แปลงเป็นเงินได้ได้หมดเลยนะคะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะนะโอเคค่ะต่อไปไปที่คนวันศุกร์คนนี้ไพ่ของคนวันพฤหัสก็ดีนะ คนวันศุกร์นะคะสามใบเนาะ อ่าเดี๋ยวฟูมานะคะ King Cup มานะคะราชาถือถ้วยนะคะ และ เจ็ดถ้วยออกมานะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์นะก็ยังชิลๆช่วงนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่ดูแล support กันและกันได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะหรือว่าอาจจะได้พบเจอกับผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์อยู่นะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เขาบอกว่าบางครั้งคุณก็ daydream เกินไปเนาะนะคะเจ็ดถ้วยนะบางทีก็ฝันกลางวันเก็บคิดเยอะนะคะคิดไปหลายอย่างนู่นนั่นนี่อยากได้ทุกอย่างอยากทำทุกอย่างนะคะอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นมาโปรเจกต์ใหม่ๆนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันยังก็เป็นแค่เพียงความคิดเท่านั้นเองนะคะมันยังไม่ได้เป็นจริงหรือยังไม่ได้ลงมือทำมันนั่นเองนะคะประมาณนี้นะ อ่ะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันศุกร์หนึ่งใบนะคะ The World นะคะสุขสมบูรณ์ดีนะคะตอนนี้นะนะคะอืม นะคะถ้าอยากลูกอยากได้ลูกก็ลองขอดูแล้วลองตรวจครรภ์ดูนะคะเผื่อจะแบบได้เนาะหรือว่ามีโอกาสเนี่ยอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปถึงต่างประเทศเลยนะคะพอมี The Fool ออกมาอาจจะคิดดูว่าไปที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณเนี้ยนะคะหรือว่าจะไปแบบเจ็ดประเทศดีเจ็ดเมืองดีอะไรเงี้ยไปทีละเมืองนะนะคะนะโอเคไหมนะคะไปประเทศเดียวก่อนอะไรอย่างงี้นะคะอ่าตามนี้เลยมีความสุขดีค่ะนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์บ้างนะคะดูให้คนวันเสาร์บ้างนะคนวันเสาร์ขอสามใบนะคะ อ่า ออกมาเป็น เจ็ดดาบนะคะ อ่า ดาบอีกนะคะ Justice นะ ให้ระวังเรื่องของ อ่า แล้วก็คิงไม้เท้านะคะ จะบอกว่าคนวันเสาร์ต้องระวังเรื่องที่แอบทำลับๆนะคะ เรื่องของการหยิบนู่นจับนี่ระวังของมีเจ้าของแล้วคุณจะตกเป็นผู้ต้องหานะคะ นะ อ่า ให้ระวังคดีความ ให้ระวังคดีความจากการลักทรัพย์ลักขโมย หรือว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะของหายต้องไปแจ้งความแจ้งตำรวจนะคะ ต้องอาศัย อ่า ศาลยุติธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องไปพึ่งบารมีนะคะ ประมาณนี้นะนะคะ หรือว่าให้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการ import export มันจะมีปัญหานะ ต้องไปผ่านด่านตรวจนู่นนี่นั่นศุลกากรก็เป็นได้นะคะ ให้มีปัญหาระวังมีปัญหากับศุลกากร หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของในส่วนตรงนี้นะอาจจะมีผู้ใหญ่เนี่ยคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ก็ได้นะคะ เพราะมี King of Wands ออกมาหรือว่าเขาบอกว่าอีกในหนึ่งก็คือว่าหน้าที่การงานของคุณยังมั่นคงดีอยู่นะคะ งานดีเรื่องงานน่ะเด่น แต่ให้ระวังเรื่องของ import export หรือข้าวของสูญหายนะคะ หรือว่าคดีความที่เกี่ยวกับเนี่ยแหละ เจ้าเจ้าตัวนี้แหละนะนะคะ หรือไปแอบทำอะไรลับๆล่อๆเนี่ยจะตกเป็นเป้านะคะจะตกเป็นจำเลยเข้าไปได้นะ ต้องระวังทำอะไรให้ชัดเจนนะคะทำในที่แจ้งอย่าทำอะไรลับๆล่อๆแล้วมีความลับนะทำอะไรบอกใครไว้เยอะๆนะคะ จะไปไหนจะไปทำอะไรจะได้มีพยานนะคะนะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ อ่างานดีงานเด่นค่ะ งานเยอะนะคะ เป็นไปทางที่ดี คิดว่าถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหามันจะคลี่คลายแหละเพราะอาจจะมีใครมาช่วยคุณนะคะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะคะ ตอนตรงนี้นะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะนะคะ เป็นของคุณนะนะคะ อ่าจบแล้วสำหรับคนทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคิดว่าไม่แย่นะวันนี้นะวันที่แปดก็ดูแบบดีอะค่ะ ดูดีดูทรงๆไม่แย่นะคะ ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับวันที่แปดนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่แปดที่ดีแล้วกันนะคะ วันนี้ ลาไปก่อนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาดูนะคะ